สวัสดีครับอยู่ผม champ300 นะครับกับในช่วงทำมาหาแดกนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมากับรถ1คันที่เราขายไปหลายคันแล้วนะครับเป็นรถครอบครัวที่ popular ที่สุดณเวลานี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า Toyota Alphard ปี 09 นะครับคันนี้กับเลขไมล์150,000 กว่ากิโลเท่านั้น คันนี้ผมเปิดราคาที่ 1,290,000 บาทนะครับคันนี้เนี่ยบอกเลยมีความพิเศษไม่ว่าจะเป็นแคมเปญหรือว่า warranty นะครับแถมด้วยสภาพรถที่กริบโคตรโคตรกริบจนผมบอกรู้สึกว่าผมอายรถในโชว์รูมเลยทำไมรถคันนี้มันถึงกริบแล้วก็สวยและเนียนขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกัน เราไม่อยากจะอวยนะ รถมันสวยคือสวยสวยกว่าในรถในโชว์รูมที่ผมเก็บส่งลูกค้าอีกอะ รถคันนี้เป็นสีดำเดิมจากโรงงาน Super Black นะครับ แต่เขามีการตกแต่งเป็น Black Edition หมายความว่า กระจังหน้าเป็นสีดำพ่นโคมดำเป็นสีดำนะครับ แล้วรถเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียบร้อย แต่บอกก่อนว่าราคานี้ไม่รวมเลขทะเบียนนะครับ เขาไปใส่รถคันใหม่ของเขา เดี๋ยวเรามาดูในโซนข้างๆดีกว่า คันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 17 นะครับ เป็นสเปคตรงรุ่นแต่พ่นสีเป็นสีดำนะครับ พร้อมยาง Continental นะครับ สภาพใหม่ใช้ได้อีกยาว เรามาดูในโซนของภายในกันดีกว่านะครับ ภายในคันนี้ผมบอกเลยว่า ผมโคตรจะติอะไรไม่ได้กับรถคันนี้ ซึ่งรถแม่งเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆโกหกขอให้ผมแม่งตายหงตายห่าเลยนะครับ รถคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาเลย และสภาพเบาะนี่แม่งเนียนกริบเลย เจ้าของดูแลรักษาอย่างดีนะครับ พวงมาลัย multifunction จอเนี่ยเป็น Android แล้วสามารถเล่น JOOX เล่น YouTube เล่นแล้วแต่เล่นได้หมดนะครับ หรือใครที่จะลงทะเบียนไลน์อะไรใน Android นี้ก็ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้มันเล่นได้ป่ะนะ แต่อย่าเล่นเลยเดี๋ยวเมียเห็นว่าคุยกับใครบ้าง ประมาณนี้นะครับ รถคันนี้กับเลขไมล์150,000 โลนะครับ ออปชั่นประตูไฟฟ้า 2 ด้าน เบาะรุ่นนี้นะครับ ให้ความรู้หน่อย หูเนี่ยแม็กกี้เมาส์นะครับ แต่ตัวเนี่ยเป็นธรรมดาเขาเป็นการแต่งตกแต่งให้มันดูทันสมัยมากขึ้น คุณดูง่ายๆเนี่ย รางเบาะเนี่ยไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยอ่ะคือรถสภาพแม่งดีจริงๆ เราไม่อยากจะอวยเลยว่ารถคันนี้มันสวยขนาดไหนนะครับ เจ้าของผมแบบยอมรับเลยในการดูแลรถของท่านเนี่ยโคตรดีเลยสำหรับใครที่อยากจะได้รถคันนี้นะครับ จอก็ใหญ่หลังคาซันรูฟคุณดูง่ายๆนี่นะครับ สีกาบข้างในเนี่ย ซึ่งไม่มีเวลาหรอกที่คนไหนถ้าไม่ชอบรถจะมาเช็ดด้านในนะครับ แม่งสวยกว่ารถผมอีกด้านในไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเกาะเลยอ่ะแสดงว่าเจ้าของเนี่ยดูแลและรักษาสุดยอดมาก ผมนับถือเลยนะครับเราไปดูโซนของด้านหลังด้วยคันนี้เป็นฝาท้ายแบบไม่ไฟฟ้านะครับรุ่นแรกจะไม่เป็นไฟฟ้านะครับเนี่ยคือเป็นโคมดำหมดเลยรถสวยอ่ะเราก็พูดออกมามันก็คือสวยอ่ะนะครับแบ็คไลท์ต่างๆ คือสวยกิ๊บไม่มีร่องรอยนะฝาท้ายไม่มีการแกะแผ่นยางอะไรครบหมดนี่นะครับแผ่นตรงนี้นะครับเป็นพวกยางรางของเบาะนะครับไม่มีการฉีกขาดใดๆทั้งสิ้น ซึ่งบ่งบอกได้แล้วว่าการรักษาและการใช้งานอ่ะคุณต้องรักรถจริงๆ ถึงรถจะเป็นได้สภาพนี้นะครับรถคันนี้ปี 09 ระยะเวลาเนี่ย 10 ปีแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ท่อไอเสียอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันจะเด่นนะครับส่วนตัวแค่เป็นความคิดส่วนตัวว่ามันไม่ค่อยสวยแต่ถ้าใครชอบติดไปเลยครับเพราะมันเป็นการตกแต่งและเครื่องเสียงเนี่ยมี MTX อะไรเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวไปดูโซนห้องเครื่องดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเรามาดูในห้องเครื่องกันดีกว่า ผมก็อยากดูแล้วเปิดแล้วพร้อมๆกันนะครับคันนี้ มีของแต่งนะครับ ช่วงล่างเขาบอกว่าโช้คหน้าเนี่ยเป็นคายาบ้า โช้คหลังเป็นฟ็อกนะครับ แค่โช้คเนี่ยผมว่าชุดหนึ่งก็หลายหมื่นแล้ว แต่เราเปิดห้องเครื่องมาดูดิ เครื่องแม่ง clean clean ใส ๆ เลยอ่ะ คือถ้าคุณไม่ได้รักรถนะ รถจะไม่สะอาดขนาดนี้นะครับ ไฟหน้ามีการแกะเพราะว่าทำโคมดำนะครับ ฝากระโปรงมีการแกะขยับเพื่อเก็บสีบ้าง รถประมาณนี้ 10 ปีต้องมีการเก็บสีบ้าง แต่รอยอาร์คเม็ดอาร์คคานหน้าอะไรเดิมหมดนะครับ สัญลักษณ์โลโก้ที่มียิงเพจมาเนี่ยยังอยู่ครบหมดนะสำหรับใครที่สนใจผมบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยสภาพสวยนะ ใครหาอยู่ผมไม่เถียงนะครับว่า ผมตั้งราคานี้ Toyota Alphard รุ่น 20 ตัวเครื่อง 2.4 เลขไมล์150,000นะครับ ปี 09 ผมตั้งราคาอยู่ที่ 1,290,000 บาท ฟังแล้วอาจจะดูแพง แต่ผมขายสภาพย้ำนะครับ ผมขายสภาพและขายการ warranty และการันตีนะครับ ที่อื่นอาจจะมีล้านล้านหนึ่งล้านหนึ่งห้าสองล้านสอง ผมบอกเลยรถคันนี้ผมตั้ง1,290,000 อยากให้ทุกคนเนี่ยไปดูที่อื่นมาก่อนแล้วค่อยมาดูรถผมแล้วจะเปรียบเทียบกันว่ารถและสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ รถคันนี้นะครับฟรี warranty 1 ปีเดี๋ยว10,000กิโลเครื่องเกียร์และส่วนคู่ซียูต่างๆ พร้อม slide on ฟรี 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วเรายังฟรีการ์ด coating แบบเซรามิกสปาภายในสปาห้องเครื่องนะครับ แล้วเรายังการันตีรถคันนี้ไม่มีชนหนักจนโครงสร้างเสียพลิกคว่ำจมน้ำและตัดต่อผิดกฎหมายนะครับ ทางเรานั้นยินดีซื้อคืนเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจคุณอีก 200,000 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจรีบติดต่อด่วนเลยนะครับ 0852504444 ย้ำอีกรอบนะครับ 0852504444 หรือ Line Official ของโชว์รูมนะครับ @300_garagelife มีแอดด้านหน้านะครับ และที่สำคัญก่อนจากกันวันนี้ อย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับ และกดติดตามพวกเราด้วย เรายังมีช่วงอื่นๆ ให้เนี่ยติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรู้ไว้ไม่โง่ออกไปเสือกและ 300 Walk นะครับ และอย่าลืม ช่วงใหม่ของเราพาไปแซนนะครับ สนุกแน่นอนนะครับและที่สำคัญดูเสร็จแล้วไม่รู้จะทำอะไร หรือไม่รู้จะให้กำลังใจผมยังไง แค่พิมพ์คอมเมนต์กำลังใจพวกเราไม่ว่าจะเป็นติชม หรือพิมพ์คำว่า #FC300 กำลังใจพวกเรานะครับ เราแอบอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกคอมเมนต์เนี่ยมันทำให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไปนะครับสำหรับผมวันนี้ champ300 ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บอกเลยสภาพนี้ผมยอมเลยครับ แม่งสวยจริง ๆ ไม่ได้อวยนะครับ แต่แม่งสวยจัด